พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1เปโตรบทที่4ข้อที่10บันทึกว่า ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้ว ก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกัน เป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการรับใช้พระเจ้า รับใช้ผู้อื่น 1. รับใช้ตามของประทาน พรสวรรค์ ความถนัด ทำแล้วมีความสุขและเกิดผล 2. รับใช้เพื่อประโยชน์แก่กันและกัน ประโยชน์ของผู้อื่น ประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัว 3. รับใช้ด้วยตระหนักในการเป็นผู้รับมอบฉันทะจากพระเจ้า ทำด้วยความรับผิดชอบ ทำด้วยความภาคภูมิใจ และทำอย่างดีที่สุด 4. รับใช้เพื่อสำแดงพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่อวดอ้างสรรพคุณของตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ